เขาได้รางวัล user choice ของทาง Wongnai เนี่ยหลายปีติดด้วยนะคะ ทั้งหอมพริกทั้งหอมมะนาวสุดๆก๋วยเตี๋ยวต้มยำเขามีความแซ่บถ้าไม่ตั้งตัวนี้อาจจะสำลักได้นะ สวัสดีค่ะ วันนี้กิ๊กอยู่ที่เมืองทองธานีนะคะ ก็ได้ยินว่าแถวเนี้ยเขามีร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสแซ่บที่ทั้งหอมพริกทั้งหอมมะนาวสุดๆ ก็เลยอยากมาลองค่ะ แล้วก็ร้านเนี้ยที่จริงเขาได้รางวัล user choice ของทาง Wongnai เนี่ยหลายปีติดด้วยนะคะ โฆษณามาสักขนาดเนี้ยเพื่อนๆคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเขาคือร้านไหนไปค่ะ เนี่ยกิ๊กใกล้ถึงหน้าร้านแล้วเดี๋ยว ไปกันที่ร้านกันเลยค่ะ ร้านนี้ก็คือร้านเจริญพุงโภชนานั่นเองค่ะ ร้านนี้ที่จริงเขามีหลายสาขานะคะ แต่ว่าตอนนี้กิ๊กยืนอยู่ที่สาขาเมืองทองธานีค่ะ ร้านเขาจะเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึง สองทุ่มนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ขับรถมาเนี่ยก็สามารถมาจอดรถที่หน้าร้านได้เลยนะคะ ส่วนของ location เนี่ยเดี๋ยวกิ๊กจะทิ้ง location ให้เพื่อนๆอีกทีหนึ่งที่คอมเมนต์ด้านล่างอีกทีหนึ่งนะคะ ไปค่ะ เข้าไปในร้านกันดีกว่า ค่ะ ตอนนี้เข้ามาอยู่ในร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูของทางร้านเนี่ยเขามีให้เลือกค่อนข้างเยอะมากเลยเนาะ ก็มีตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำข้าวต้มแห้ง แล้วก็ข้าวสันคอหมูทอด แล้วก็ของทานเล่นเนี่ยเขาก็มีให้เลือกค่อนข้างหลากหลายเลย นี่ให้เพื่อนๆดูเมนูก่อน นี่นี่ ค่ะ ซึ่งวันนี้กิ๊กก็สั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ ซึ่งก็สั่งเป็นบะหมี่ต้มยำไป เพราะว่าเส้นบะหมี่ของที่ร้านเขาเนี่ย เขาเป็นเส้นบะหมี่ที่เขาสั่งทำพิเศษของทางร้านเขาด้วยค่ะ เป็นสูตรของทางร้านเขาเองนะคะ แล้วก็สั่งข้าวต้มแห้งไป ส่วนของทานเล่นเนี่ยก็สั่งเป็นเกี๊ยวกรอบหมึกทรายทอง แล้วก็เป็นกุ้ยช่ายทอดนะคะ เดี๋ยวเรารออาหารกันสักครู่หนึ่งนะคะ มาแล้ว อาหารมาแล้ว อลังการน่าทานไหมคะ นี่ อยากจะให้ดูกับแกล้มเขาอะดูเขาทอดมาดูไม่อมน้ำมันเลยค่ะ อันนี้เป็นเกี๊ยวทอดเกี๊ยวกรอบหน้าโรงเรียนหน้าโรงเรียนเขานี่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 เห็นไหมดูความแห้งเขาทอดมาได้แห้งมาก อันนี้เป็นหมึกสายทองหมึกสายทองเขาก็ทอดมาได้แห้งมากเช่นกัน นี่ น่ากินมากเรามาชิมเรามาชิมกันดีกว่าที่ขอเริ่มชิมจาก ก๋วยเตี๋ยวเขาก่อนละกันอันนี้เป็นเส้นเล็กต้มยำเล็กน้ำต้มยำนะคะขอชิมขอชิมน้ำเขาก่อนขอเริ่มชิมจากชิมน้ำเขาก่อนดีกว่า ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเขามีความแซ่บอะถ้าไม่ตั้งตัวนี้อาจจะสำลักได้นะคะเพื่อนๆต้องระวังนิดนึง แซ่บมากหอมเกี๊ยวกรอบก็คือน่ากินมากที่เขาใส่มา กินกับเกี๊ยวกรอบก็คือเข้ากันมากค่ะ อยากลองชิมอันนี้กับเกี๊ยวกับก๋วยเตี๋ยวอ่ะน่าจะเข้ากัน แต่ว่าชิมเปล่าๆก่อนละกัน อืม คิดว่ากรอบจนเสียง เสียงกรอบน่าจะ น่าจะเข้าไมค์ไปบ้าง ดีงามมากเลยอ่ะข้างในจะเป็นข้างในเขาจะเป็นไส้ เป็นไส้หมู เกี๊ยวกรอบไส้หมู อืม อร่อยดีมากมาชิมต่อดีกว่าอันนี้ อันนี้จะเป็นข้าวต้มแห้งนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น บะหมี่แห้งต้มยำเดี๋ยวกิ๊กขอชิมบะหมี่แห้งต้มยำก่อนแล้วกัน อืม เส้นบะหมี่เขามีความ หนึบหนึบแบบ สำหรับคนที่ชอบเส้นแบบหนึบหนึบไม่ได้นิ่มไม่ได้นิ่มจนเกินไปเนี่ยพี่ว่า มาเรามาชิมข้าวต้มแห้งกันต่อดีกว่า นี่ ข้าวต้มแห้งของเขาอ่ะกิ๊กอยากให้เพื่อนๆดูนี่เขาจะมี น้ำจิ้มของทางร้านเขาจะเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะคะ น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวไว้กินกับข้าวต้มแห้งเนาะ เราจะลองขอชิมน้ำจิ้มก่อน อืมจะเป็นเต้าเจี้ยวออก เค็มๆนัวๆ ราดเลยแล้วกัน เขาให้กระเทียมเจียวเยอะมากอะดูน่าจะหอม ดูน่าจะหอมกระเทียมเจียว อืม Combination ทุกอย่าง มีความมีความลงตัว อร่อยกำลังดีค่ะแล้วก็ เครื่องเขาให้เครื่องมันแน่นมากเลยก็เลยจะหอม หอมกระเทียมเจียวหอมกากหมูนี่เขาก็จะมีกากหมูมาให้ด้วย เครื่องมันแน่นมาก อร่อยลงตัวมากค่ะ ลงตัวมากๆ อืม แต่เขาจะใส่เครื่องในมาด้วยนะ สำหรับเพื่อนๆใครไม่กินเครื่องในน่าจะต้องบอกเขานิดหนึ่ง นี่เรามาชิม อันนี้กันดีกว่าอันนี้หมึกสายทองนะคะหมึกสายทองของเขาเนี่ยจะทอดได้แห้งมากดูดิ ไม่อมน้ำมันเลยอะ ปลาหมึกคือนุ่ม แป้งก็คือกรอบ กรอบนอกนุ่มใน เข้ากันเข้ากันสุดๆ อิ่มเรียบร้อยค่ะสำหรับมื้อนี้ อิ่มมากเพราะว่ากิ๊กสั่งมาหลายอย่างเยอะมาก เพราะว่าเขาอะราคาไม่แพงเลยทุกคนก๋วยเตี๋ยวต้มยำเขาอะถ้าเป็นปกติอะราคาชามละหกสิบห้าบาทเองแล้วก็ถ้าเป็นพิเศษอะเขาเจ็ดสิบห้าบาทถ้าเพิ่มไข่ยางมะตูมเนี่ยก็คือเพิ่มแค่ห้าบาท ส่วนของทานเล่นอะคือเขาราคาตั้งแต่ห้าสิบห้าบาทไปจนถึงเก้าสิบบาทนะคะทุกคนแล้วก็คือ ของทอดของที่เป็นของทานเล่นเขาอะ อย่างที่กิ๊กให้ดูว่าเขาทอดมาได้แห้งแล้วแบบไม่อมน้ำมันเลยอร่อยมากอร่อยทุกอย่าง ต้มยำเขาก็คือแซ่บแล้วก็หอมมะนาวค่ะส่วนข้าวต้มแห้งเขาก็คือเครื่องให้มาแน่นมาก ถือว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากค่ะ สำหรับเพื่อนๆใครที่ผ่านมาแถวๆเมืองทองแล้วเลือกร้านไม่ถูกคิดว่าเข้าร้านนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันมาอีกทีนึงตอนต่อไปยังไงกิ๊กฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กิ๊กหน่อยนะคะ